ในการศูนย์อำนวยการป้องกันปราบปรามยาเสพติดครับ ของสำนักงานแห่งชาติครับก่อนอื่นต้องกราบขอบพระคุณท่าน นายกรัฐมนตรีครับเพราะว่าเป็นประวัติศาสตร์ครั้งแรกครับที่ท่านได้กรุณาบัญชาการ แล้วก็ติดตาม การปฏิบัติการในการทลายเครือข่ายและเป้าหมายยาเสพติด ในวันนี้นะครับ ตามนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีครับในการแก้ไขปัญหายาเสพติด ในทุกพื้นที่ซึ่งถือเป็นวาระเร่งด่วนของรัฐบาลในการปราบปรามยาเสพติดโดยให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้เน้นหนักในการใช้มาตรการทางกฎหมายอย่างเด็ดขาดเพื่อตัดวงจรและท่อน้ำเลี้ยง ของเครือข่ายผู้ค้ายาเสพติดทุกระดับ โดยเฉพาะ ผู้ที่มีพฤติการ จำหน่ายยาเสพติดเป็นผู้ค้ารายย่อย ในท้องถิ่นชุมชนตำบลและหมู่บ้านซึ่งถือว่าเป็นกลุ่มดีมานแท้และไม่ใช่ดีมานเทียมนะครับจากนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีที่ให้ทำงานในเชิงรุกครับศูนย์ปฏิบัติการป้องกันปราบปรามยาเสพติดของสำนักงานชาติจึงได้มี แนวนโยบายในการกำหนดเป้าหมาย แล้วก็ปฏิบัติการพร้อมกันทั่วประเทศในการทลายเครือข่ายถึง แปดร้อยสี่สิบห้า เครือข่าย แล้วก็มีเป้าหมายในการเข้าตรวจค้นถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เป้าหมายนะครับซึ่ง หน่วยที่เป็นหน่วยปฏิบัติการก็คือตำรวจภูธรภาค หนึ่งถึงเก้า นะครับกองบัญชาการปราบปรามยาเสพติดกองบัญชาการตำรวจนครบาลตำรวจภูธรทุกจังหวัดในพื้นที่ ร่วมบูรณาการกายบัตรกับปปส.ทหารฝ่ายปกครองและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ปฏิบัติการทั้งหมดนะครับโดยศูนย์อำนวยการป้องกันปราบปรามยาเสพติดได้มอบหมายให้ท่านพลตำรวจโทสำราญนวลมาผู้ช่วยผบตร.ได้ กำกับการและปฏิบัติการภาคสนาม และให้พลตำรวจโทอัคราเดชพิมลศรีผู้ช่วยผบตร.ได้กำกับการและบัญชาการที่ศูนย์ปฏิบัติการ สำนักงานตำรวจแห่งชาติจะเปลี่ยนแปลงตัวเลขไปตามเวลาที่เดินหน้าไปนะครับก็ต้องกราบเรียนว่าการปฏิบัติการมาตั้งแต่ตีห้าครับจังหวัดที่ได้ผลมากที่สุดคือจังหวัดอยุธยา โดยมีการตรวจค้นและจับกุมยึดยาบ้าได้ถึงสองล้านเม็ดเศษและขยายผลไปที่จังหวัดปทุมธานีได้อีกหนึ่งล้านเม็ดเศษ ขณะนี้
เพราะสามจังหวัดชายแดนมีอยู่สองส่วนนะครับ ส่วนที่เป็นส่วนจำหน่ายและแพร่ระบาดในพื้นที่ และส่วนที่สองคือส่วนที่พักยาเสพติดและส่งออกนอกประเทศเพื่อนบ้าน โดยส่วนยาเสพติดจะถูกลำเลียงมาจากทางภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อนส่งออกทางช่องทางธรรมชาติในพื้นที่อำเภอตากใบและสุไหงโกลกและแว้งนะครับ ห่วงที่ผ่านมาในปีงบ หกเจ็ด มีการดำเนินการจับกุมนักค้ารายใหญ่มาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งทำให้การลำเลียงยาเสพติดมาทาง ในในในพื้นที่ภาคใต้และแนวโน้มการส่งยามาในสามจังหวัดภาคใต้กระทำได้ยากขึ้น